สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ให้ประชาชนตัดสิน ฝ่ายค้านเผย แพ้แต่เนื้อหาชัด ไม่ต้องสนใจคะแนน เดินหน้ายื่นศาลเอาผิดรัฐมนตรี พรรคร่วมฝ่ายค้านแถลงหลังโหวต สมพงษ์ให้ประชาชนตัดสิน นายกรัฐมนตรี ประเสริฐเตรียมยื่นศาลเอาผิด รัฐมนตรีพาณิชย์ เสรีพิศุทธ์ฟุ้ง แม้คะแนนจะแพ้ แต่เนื้อหาชัดเจน จี้นายกพิจารณาตัวเอง ที่รัฐสภา นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้าน ร่วมแถลงข่าวภายหลังลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล โดยนายสมพงษ์กล่าวว่า ผลการอภิปรายทำให้เห็นชัดว่ารัฐมนตรีคนใดควรหรือไม่ควรอย่างไร แต่คะแนนเสียงเขาก็ท่วมท้น แต่ที่น่าสังเกต คะแนนเสียงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม น้อยไปหน่อย ก็อยากให้ประชาชนตัดสินใจ และการอภิปรายครั้งนี้ พรรคร่วมฝ่ายค้านได้หาข้อมูลต่างๆ มาอภิปราย ประชาชนและสื่อมวลชน ต้องตัดสินใจว่าสิ่งที่ผ่านมา 4 วันเป็นอย่างไร และตัวเลขที่ออกมาซึ่งไม่เท่ากัน ก็หวังว่าสิ่งที่เราทำมาจะเป็นผลงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านนายประเสริฐ จันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า แม้คะแนนเสียงในสภา พรรคร่วมฝ่ายค้านอาจจะแพ้รัฐบาล แต่เชื่อมั่นว่าชนะใจประชาชนที่ติดตามการอภิปราย ด้วยข้อมูลและเหตุผลที่ได้อภิปรายมา และหลังการอภิปราย พรรคร่วมฝ่ายค้านจะมีงานทำต่ออีกหลายอย่าง บางประเด็นที่มีการทุจริตชัดเจน ก็จะดำเนินการต่อไป เมื่อถามว่าสิ่งที่จะดำเนินการต่อนั้นจะนำไปฟ้องร้องต่อศาลอย่างไรหรือไม่ เลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่ามีรัฐมนตรีบางคนที่มีความผิดชัดเจนตามที่ได้อภิปราย คือนายจุรินทร์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ดำเนินการไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ศาลฎีกา และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ส่วนคนอื่นกำลังรวบรวมรายละเอียด นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวเสริมว่าเหมือนเป็นการกรีดแผลในสภาและจะมีการโรยเกลือต่อไป จะตามสิ่งที่เราได้อภิปรายไปแล้วเพราะ4วันที่ผ่านมาเป็นโอกาสใช้อำนาจอธิปไตยที่ประชาชนมอบให้มาตรวจสอบการบริหารราชการของรัฐบาลยืนยันเราทำอย่างสุดความสามารถผลที่ออกมาประชาชนเห็นอยู่ว่าแตกต่างกันอย่างไรสะท้อนปัญหาของประเทศจริงหรือไม่เช่นเรื่องการศึกษาที่มีปัญหาปัญหาเกี่ยวกับแรงงานที่มีปัญหาอยู่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่จะเป็นวันแรกของการทำงานรักษาผลประโยชน์ของประชาชนส่วนตัวมองว่าอย่างน้อยคงมีการปรับครม.รัฐบาลพรรคร่วมฝ่ายค้านตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่หลังจากนี้จะทำงานให้มากขึ้นกว่า4วันที่ผ่านมา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวว่าสื่อและประชาชนไม่ต้องไปสนใจคะแนนที่ออกมาเพราะก่อนลงมติก็รู้กันอยู่แล้วว่าจะเป็นเช่นนี้มันเป็นเพียงพิธีกรรมที่รัฐธรรมนูญกำหนดเพราะคะแนนของฝ่ายรัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้านอยู่แล้วแต่เชื่อว่าประชาชนที่รับฟังการอภิปรายจะเข้าใจและเห็นด้วยกับพยานหลักฐานที่เราได้แสดงเมื่อผลออกมาเช่นนี้แม้รัฐบาลจะเป็นฝ่ายชนะแต่นายกรัฐมนตรีต้องคิดให้หนักการอภิปรายครั้งที่ผ่านมาไม่ได้คะแนนลำดับที่1และครั้งนี้ก็เช่นกันก็ควรจะพิจารณาตัวเองที่คนที่เป็นผู้นำประเทศแล้วให้คนที่ตอบคำถามเพียงว่าที่ผู้อภิปรายอภิปรายมาไม่เป็นความจริงแล้วคะแนนมากกว่าถือเป็นเรื่องตลกฝากนายกถ้ามีสปิริตเป็นนายกมา7ปีอย่ามัวเมากับอำนาจประชาชนไม่ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเขาอยากจะไล่เต็มทีแล้วแต่เขาไม่ใช่เผด็จการยังรักประชาธิปไตยก็ให้มีการดำเนินการตามระบบรัฐสภาเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ